สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่องกุ้งเต้นสายจ๊วดนะคะทุกคน วันนี้หนูจะพาทุกคนไปเก็บแบล็คเบอร์รี่นะคะ เราจะปั่นจักรยานไปกันค่ะ ไปทางประมาณ 3 กิโลนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีตะกร้าด้วยนะคะ เอาไปใส่แบล็คเบอร์รี่ค่ะ นี่ซื้อมาใหม่เลย วันนี้ไปซื้อมาใหม่เลยเพื่อแบล็คเบอร์รี่ของเราค่ะ ปั่นจักรยานขึ้นเนินเหนื่อยมาก จะบอกให้ กว่าจะถึงนี่ก็เหงื่อย่อยค่ะ เหงื่อย่อย เพื่อสิฮอด โอเคค่ะทุกคน งั้นเราไปกันเลยนะคะ เลย ปั่นจักรยานนะคะทุกคน ปั่นจักรยาน มีกระเป๋าด้วยค่ะ กระเป๋านี่ไม่ใช่อะไรนะคะ เครื่องสำอางล้วนๆ ย่านบ่งามค่ะ ย่านบ่งาม คนขี้ฮ้าย โอเคค่ะ จักรยานไปกันเลย โอ้ย ใบไม้ก็ร่วงโรยไปแล้วล่ะ ถนนมีแต่ใบไม้ โอ้ย เมื่อย ปั่นจักรยานขึ้นเนินเกือบตาย อุ้ย นี่ นี่ แบล็คเบอร์รี่ แต่มันบ่งามค่ะ โอ้ นี่บักหลายหนึ่ง โอ้ย เมื่อย โอ้ย เมื่อยเด้ โอ้ นี่ก็มีหลายอยู่เลยนี่ ป๊าด อันนี้ก็บักหลายหนึ่ง แบล็คเบอร์รี่เต็มสองข้างทางเลยค่ะ แต่ว่าสิจอดเก็บหม่องใดดี คือหลายแท้ล่ะ โอ้ย เมื่อย แทนแทนแทน และแล้วเราก็มาถึงที่ที่เราจะเก็บแบล็คเบอร์รี่กันค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มเก็บกันเลย นี่เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ อู้ แต่มันมีหนามด้วยนะคะเนี่ย นี่ โอ้ย งามอยู่เด้พี่น้องเอ้ย งามปะค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะมาเก็บกันเลยนะคะ โอ้ย ว้าย น้ำ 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 น้ำไหลขนาดเลย ค่อยๆเก็บนะคะ หน้าขาวมือดำค่ะ มีแต่คนถ่วง โอ้ นี่ นี่ ถ่ายเองเก็บเอง แล้วก็ม่วนอยู่ผู้เดียวค่ะ โอ้ย นี่จะสวย นี่ โอ้ หนาม เราสิเก็บได้นี่ก็ลำบากอยู่เด้อ สิบอกให้ โอ้ แต่ว่าสวยจังเลย แต่ว่าทำไมมันเล็กน้อยจังเลย สิลองกินเบิ่งมันแซ่บอยู่บ่ นี่เด้อ กินเบิ่ง ส้มๆ หวานๆ ค่ะ เก็บไปนำกินไปนำ อู้ น่ะสูงๆ ผุนมีแต่งามๆ ค่ะ แต่ว่าเก็บบ่ถึง เกิดมาตัวเตี้ยก็เลยเก็บบ่ถึง โอ้ย เออติโทน้ำ โอ้ย น้ำไหลขนาด นี่ค่ะ เอาใส่ไอ้นี่นะคะ นี่ และแล้วเราก็เก็บเสร็จแล้วนะคะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะ นี่ เราเก็บไม่เยอะนะคะ เก็บแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย